พิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติบินด่วนลงมาตามคดีนี้เลยครับมาช่วยพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับไฮไลท์ของวันนี้คือนำทีมลงพื้นที่เข้าตรวจค้นเป้าหมายเจ็ดจุดที่เป็นบ้านพักของผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนทั้งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และก็อำเภอเมืองสงขลานะครับโดยเฉพาะที่บ้านพักของสจ.กอบซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลาเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมประกอบคดีซึ่งได้วัตถุพยานหลักฐานที่สำคัญหลายอย่างในคดีนี้ครับไปดูภาพไปฟังเสียงของพลตำรวจโทปิยวัฒน์ว่าได้อะไรบ้างและคดีนี้จะจบยังไงครับ
บอกในรถตู้ลงมาเลย ไปจัดกำลังตั้งแถวไว้เลยครับไปชุดพิเศษไป
ให้นี้ให้เรา อ่าเรียกเรียกสจมาแล้วอ่านหมาย อ่านหมายต่อหน้าพี่เลย
คือกำลัง cover นายด้วยนะ
ชุด cover มา
cover มา cover มา
เอาน้องมา
ชุดพิเศษวิ่งเลยวิ่งมา
วิ่งมาสจมาใช่ไม่ต้องมา
พิเศษวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
อ่านหมาย ลงมาแล้ว
อยู่ในบ้านเหรอ
ครับที่เป็นพลตำรวจเอกธนายุทธนะ ที่ปรึกษาพิเศษมีท่านผู้จัดการอ่าอ่านหมายอ่านหมายอ่านหมายฟัง
มีหมายหมายค้นนะของศาลจังหวัดสงขลานะครับ
ฟังนะ
สองพฤษภาคมพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหมายพันเอกจำลองสุรักษ์ผู้กับเมืองสงขลานะครับ ด้วยศาลเห็น เหตุสมควรให้ค้นบ้านสถานที่คือบ้านเลขที่สองทับยี่สิบสามหรือตามแผนที่แนบนะครับหมู่ที่สองตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับเหตุผลที่ขอหมายค้นนะครับเพื่อพบพบและยึดสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยกฎโดยผิดกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าได้ใช้หรือตั้งใจที่จะใช้ในการกระทำความผิดนะครับ โดยให้ตรวจค้นในวันในวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาครับ
อันนี้เป็นบ้านเป็นบ้านเลขที่ของน้องใช่ไหม
ครับ
น้องเป็นเจ้าน้องเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม
ครับ
ชื่อจริงน้องชื่ออะไร
ศรีรัตนัยพายด้วงครับ
อ่าตรงตรงใช่ไหมตรงหมายใช่ไหม เนี่ยคือศิลนัยพายด้วงนะ
ครับ
อันนี้เป็นหมายแล้วก็เป็นจะให้น้องเป็นผู้นำการตรวจค้น
นะ
โดยเดี๋ยวจะจะไม่ไม่ใช่เข้าทั้งหมดนี้จะเข้าเป็นบางส่วน
เป็นบางส่วนนี้
นะจะเข้าเป็นบางส่วนไม่งั้นจะเสียหายน้องอยู่กับใคร
พักกับใคร
ผมอยู่กับเมียครับกับเมียลูก
เมียอยู่ไหม
แฟน
ไม่อยู่ครับ
ตอนนี้
แล้วใครอยู่ในข้าง
ในบ้านครับ
อ่าให้แม่บ้านเปิดแล้วก็บอกน้องเรียกแม่บ้านเปิดบอกว่าคือน้อง แต่เดี๋ยวให้ลองนะต้องพี่แล้วก็เสิร์ชแล้วก็หัวหน้างานสวนใครคนนึงไอ้หนึ่งอยู่ไหนไอ้หนึ่งแล้วพนักงานสวนมีใครมาไหมที่ถ่ายรูปคนนึง
ไอ้นั่นมาป่ะ
สวน
นอพอนอพอ cover ไว้
ไอ้พระศิลป์นะ
สืบสวนคนนึงสืบสวนใครใครมาไหม นี่เออใช่
เออใครบันทึก
ต้องมีคนบันทึกคนนึงอยู่ไหน
ใครเอาใครบันทึก
อ่าเอาผู้กำกับสืบจังหวัดก็ได้นะแล้วก็ทีมสอบสวนถ่ายรูปอยู่ไหน
ครับครับนี่นี่นี่ครับ
ถ่าย ยังอยู่ในสอบสวนพนักงานสอบสวนอ่ะ
สืบสืบสืบ
แค่นี้ นะครับนะ
สำหรับการตรวจค้นบ้านหลังนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับเรียนน้องๆสื่อมวลชนนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณศาลจังหวัดสงขลาได้กรุณาให้ออกหมายค้นในการตรวจค้นบ้านสจกอฟนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลา เราได้นำตัวผู้ต้องหารายนี้มาเป็นผู้นำการตรวจค้นนะครับก็ยอมรับว่าเป็นบ้านของตัวเอง จากการสอบปากคำเราค้นโดยละเอียดแล้วขณะนี้มีการตรวจยึดตู้เซฟซึ่งยังไม่สามารถเปิดได้เนื่องเนื่องจากว่ากุญแจอยู่ที่ภรรยาแล้วก็เสื้อผ้าวันที่ใส่ไปก่อเหตุ นะครับในบางส่วนนะครับส่วนรถยนต์คันก่อเหตุและอาวุธปืนอีกสามกระบอกผู้ผู้ต้องหารายนี้ให้การว่านำไปฝากไว้ที่บ้านพ่อ นะครับเราผมได้สั่งให้ทางผู้การผู้จัดการภาคเก้าและผู้การสงขลา พร้อมกำลังและทำการขยายผลในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขณะนี้เราอยู่ระหว่างการตรวจค้น เราจะตรวจค้นทั้งหมดเจ็ดเป้าหมายเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับแล้วก็ถ้าหากมีการสืบสวนขยายผลว่าบุคคลใดมีการช่วยเหลือปกปิดซ่อนเร้น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุพยานหรือพยานต่างๆเราจะทำการตรวจค้นทั้งหมดเพราะแล้วผมส่งสัญญาณแรงว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม ท่านต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตกฎหมายนะครับอันนี้ก็ต้องต้องต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศรวมทั้งตำรวจสองแสนคนเฝ้ามองการทำงานของตำรวจภูธรภาคเก้าอยู่วันนี้ท่านผบตรเนี่ยท่านกำชับมาบอกว่าให้ทำอย่างทุกอย่างให้ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆ ผมเรียนยืนยันว่าน้องๆผมทุกคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ย นะครับชุดพิเศษก็ดีชุดสืบสวนก็ดีพร้อมที่จะพิชิตทรชนนะครับพร้อมที่จะกวาดบ้านให้สะอาด สร้างความ น่าเชื่อความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนขอให้พี่น้องประชาชนจังหวัดสงขลา และพี่น้องตำรวจทั่วประเทศนะฮะมั่นใจนะครับในคดีนี้เราจะเร่งรัดปิดคดีแล้วจะดำเนินคดีบังคับใช้กฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะขยายผลขุดลากถอนโคนทุกเป้าหมายทุกเป้าหมายครบทุกเป้าหมายขณะนี้ทางผู้การศูนย์สืบภาคเก้าสืบผู้การสงขลาได้แบ่งกำลังไปหมดแล้ว เราแบ่งกำลังออกไปเจ็ดเป้าหมายวันนี้ผมกับผู้บัญชาการแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการแล้วก็ผู้การ หมาเป้าหมายหลักนะครับเป้าหมายหลักคือตัวสจเป็นทั้งผู้ใช้จังหวัดนะครับแล้วเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ทำผิดกฎหมายซะเอง ทำตัวเหนือกฎหมายซึ่งถือว่าใช้ไม่ได้ นะผมเรียนยืนยันเลยว่า ผมถึงพูดว่าถ้าอยู่เหนือกฎหมายนะ อยู่แล้วสังคมเดือดร้อนเนี่ยต้องหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้นะครับ โอเคนะ
จุดนี้จุดนี้เจอสิ่งผิดกฎหมาย
เสื้อผ้าที่ใส่ในการไปวันที่ไปก่อเหตุ นะครับเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ เราเราได้ตรวจยึดเอ่อเราได้ไปตรวจยึดหลายรายการอย่างอย่างโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็เต้าตัวในวันในในการควบคุมสั่งการในการสั่งการนะครับมีการเตรียมการไต่ตรองสั่งบุคคลริ้วล้อทั้งหมดเนี่ยไปทำร้ายตำรวจ นะครับมีมีมีข้อความเอาตรงๆตรงๆนะตรงนี้อยู่ในสำนวนการสอบสวน แต่แต่ส่วนเซิร์ฟเวอร์กล้องต่างเราก็ตรวจยึดไปด้วยนะครับอาจจะมีการรวมตรงตัวกันตรงนี้ก่อน นะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านท่านจะท่านจะหลบหนีหรือจะหลีกเลี่ยงหรือ หรือจะมีอะไรเราไม่หวั่นไม่หวั่นคดีนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรซับซ้อนผู้จัดการภาคเก้าจะตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนครับขอให้น้องๆตำรวจมั่นใจโดยเฉพาะตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับตรงนี้ผมได้สั่งทางท่านผบตรเนี่ยได้สั่งการไปยังผู้จัดการตชดและผู้การตชดภาคสี่ให้ดูแลสิทธิต่างๆในฐานะบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้ผมเรียนยืนยันครับ
ในในส่วนตัวของสจก๊อฟถูกแจ้งความดำเนินคดีหนักกว่าทั้งหกคนไหมครับ
เอ่อก็ก็หลายหลายหลายมิหลายข้อหาหลายกระทงตั้งแต่ทั้งความผิดพรบเลือกตั้งทั้งความผิดผู้ใช้จ้างวานทั้งความผิดร่วมกันนะครับทั้งความผิดที่ขณะนี้อยู่การสอบสวนถ้าสอบสวนว่ามีการชัดเจนอย่างไรผมจะให้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมอาจจะเข้าข้อหาซ่องโจรด้วยนะครับเพราะมีการสมคบตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปมีการจัดเตรียมการสั่งการไตร่ตรองไว้ก่อนในการกระทำผิดชัดเจนนะฮะตรงนี้ก็เรียนยืนยันแต่ที่ผมสั่งทางผู้การสงขลาและหัวหน้างานสอบสวนแล้ว อันนี้ก็เรียนน้องๆว่าเราในในทุกมิติในการในสำนวน เพราะเราจะบังคับใช้กฎหมายทุกบทตัวบทมาตรานะครับใน
ครับเบื้องต้นสสก๊อฟเขา
ก็ก็รับฮะแปลว่ายอมรับทุกข้อหาเบื้องต้น
อะไรมั่ง
เพราะว่ามันจำนวนต่อหลักฐานนะภาพชัดเจนนะในวันเกิดเหตุพี่น้องประชาชนเห็นกรรมการเลือกตั้งสิบ สิบแปดปากเงี้ยเห็นหมดคนเห็นทั้งประเทศนะฮะจะไม่รู้จะพูดภาษาอะไรนะ
จะโดนข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็ตามที่แจ้งข้อหาเบื้องต้นเนี่ยมีการแจ้งสองข้อกล่าวหานะครับร่วมกันทั้งสามคนขึ้นไปทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการหน้าที่โดยใช้อาวุธนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็เราจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมและมีการสอบสวน
ครับ
ขณะนี้เราแจ้งไปสองข้อหา
ครับสสก๊อฟยอมรับสารภาพ
ท่านครับสามารถเปิดเผยข้อมูลเอ่อข้อความที่เขาระบุ
อ๋อไม่ได้ฮะอยู่ในสำนวนการสอบสวนอยู่ในสำนวนการสอบสวนตรงนี้ทางทีมสืบสวนผมต้องทำการบ้าน
ยังยังไม่ได้อยู่ ครับครับ ต้องขยายต่ออีก
ต้องขยายผลต่อนะครับอันนี้ก็ขอให้อยู่ในให้ทีมงานสืบสวนแต่เร็วฮะคดีนี้สำนวนนี้เราจะสั่งให้เร็วนะครับ
นี่คือบทสรุปของคดีสจ.ก๊อฟในวันนี้นะครับที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศยิ่งกว่าแผ่นดินไหวซะอีกครับน่าจะพังกันหลายคนครับกับเรื่องนี้